สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าในเรื่องของการขนส่งสินค้าหรือว่าเรามักจะใช้คำว่าภาษาอังกฤษที่ติดปากมากขึ้นในทุกวันนี้นะครับก็คือคำว่า Logistics เนี่ยมีบทบาทกับโลกใบนี้มากเหลือเกินนะครับในการที่จะขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจนะครับให้ขับเคลื่อนกันไปแต่ว่าการขนส่งสินค้าโดยให้ผู้บริการขนส่งสินค้าเนี่ยในเรื่องของการ Go Green นี่นะครับท่านผู้ชมเขาก็ต้องมีการปรับตัวเหมือนกันครับเพราะไม่สามารถที่จะขนส่งสินค้าโดยที่มีการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ไปเรื่อยๆแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็มีความต้องการจากทางด้านของลูกค้าด้วยบอกว่าโอ้โหมันจะต้องช่วยกันลดแล้วล่ะแต่ว่ามันมีเหตุผลนะครับว่าทำไมลูกค้าที่จะต้องมาหาผู้ให้บริการโลจิสติกส์เนี่ยเขาถึงจะต้องมีเหตุผลว่าช่วยกันเรื่องนี้หน่อยได้ไหมวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกับคุณเกติวิทย์ สิทธิสุนทรวงศ์ครับท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท ลีโอ โกลบอล โลจิสติกส์ จำกัดมหาชนนะครับพี่เกติวิทย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
ครับเราโปรยไปเนี่ยไม่น่าจะผิดนักเพราะว่าเราให้บริการอยู่ทุกวันนี้ตัวของเราเองเนี่ยในฐานะผู้ให้บริการเนี่ยเราต้องคิดอยู่แล้วแหละว่ายังไงจะให้มัน
ครับ
Go Green ได้ด้วยใช่ไหมครับนั่นคือหนึ่งละ
ครับ อือฮึ
กับอีกด้านหนึ่งก็คือลูกค้าก็มาบอกว่าเฮ้ยเราก็ต้อง Go Green เหมือนกัน
ถูกต้อง
พี่เกติวิทย์ลองขยายสอง สองมิตินี้ให้เราทราบได้ไหมครับ
คือจริงๆอันเนี้ยต้องต้องต้องบอกว่าต้องขอบคุณลูกค้าของเรานะครับ คือเราเอ่อมีลูกค้าที่ค้าขายกับประเทศในยุโรป อี ยู เยอะนะครับ
ครับ
และลูกค้าเนี่ยก็เริ่มบอกเรามาเมื่อ สองสาม ปีแล้ว บอกว่าพี่ตุ๋ยครับ ตอนเนี้ยเอ่อลูกค้าของผมที่อยู่ที่ยุโรปส่วนใหญ่เนี่ยบอกเลยนะว่าถ้าเราจะขายของกับเขาต่อ
อืม
เราต้องมี initiative เรื่องของ อี เอส จี เรื่องของ Green Logistics
อืม
นะครับ แล้วถ้าเราไม่มีเนี่ยอีกหน่อยเขาซื้อของกับเราไม่ได้แล้วนะ
อืม
ขนาดนี้เลยนะครับ แล้วมาตรการนี้มันก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ พอเราฟังตรงนี้ปั๊บเราก็คิดเลยว่า เอ๊ะ เราก็ต้องมี solution มาให้กับลูกค้า
อืม
นะครับ ซึ่งทุกคนก็คงทราบดีอยู่ว่าถ้าเราจะ go green ก็ต้องใช้ อี วี trucks นะครับ แต่ อี วี trucks เนี่ย รถ อี วี trucks มันแพงกว่ารถดีเซลเนี่ย สามสี่ เท่า ห้า เท่า รถดีเซลล้านกว่าบาท อี วี truck สี่ห้า ล้าน
เรากำลังพูดถึงรถบรรทุกขนาดใหญ่ที่ชาร์จไฟ
รถ รถบรรทุกขนาดใหญ่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่ใช้
นะ
ใช่ครับแพงกว่ากันขนาดนั้นนะครับซึ่งแน่นอนเอ่อต้นทุนของผู้ประกอบการต้องสูงขึ้นนะครับ
อืม อืม
แล้วลูกค้าเองถ้าต้องการแบบนี้เขาก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าเฮ้ยในฐานะถ้าเราเป็น Service Provider เป็นผู้ให้บริการเนี่ยถ้าต้นทุนของเราแพงขึ้นขนาดนี้ ค่าไฟเองเราซื้อจาก สถานี อี วี Charging Station เนี่ยก็ไม่ได้ถูกมากนะครับคิดไปสระตะแล้วเนี่ยมันคิดราคาเท่ากับรถดีเซลไม่ได้แน่นอนนะครับ
อืม อืม
ผมเองก็ได้พูดคุยกับลูกค้าว่าเอ้ยคุณต้องยอมรับความจริงตรงนี้นะเพราะฉะนั้นการที่เราจะออกรถ อี วี Trucks มาแล้วทำ Green Logistics ให้คุณน่ะด้วยราคาเหมือนเดิมเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกคุณจะต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งมันจะต้องสูงขึ้น
อืม
แต่ผมก็จะเข้าใจคุณอีกอะถ้าเกิดคุณมาใช้ผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้นทุนคุณสูงขึ้นก็คงเป็นไปไม่ได้ แต่เรามาพบกันครึ่งทางดีไหมคุณอาจจะใช้เราสัก
อืม
ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยให้คุณมี initiative นะครับว่าในเรื่องนี้คุยกับลูกค้าได้
อืม
แต่ที่สำคัญที่สุดที่เราคุยกับลูกค้าก็คือเราบอกว่า เราไม่ได้ทำเรื่องนี้แค่ ซี เอส อาร์ นะเราจะทำให้เป็นจริงจัง
อืม
เราจะเก็บ carbon statement ให้คุณ ให้คุณสามารถไปโชว์กับลูกค้าคุณหรือโชว์กับหน่วยงานต่างๆ ที่เก็บ ตัวเลขเรื่องนี้ว่าคุณได้ลดไอ้ carbon emission จริงนะครับเป็น
อ่า
win-win ด้วยกัน ค่าใช้จ่ายที่คุณจ่ายเพิ่มขึ้น คุณไม่ใช่ได้แค่ ซี เอส อาร์ แต่คุณมี
อืม
record ซึ่งคุณสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ ลูกค้าก็ยอมรับ
แต่นี่บอกได้สั้นๆเลยว่าถ้าหากว่าจะใช้บริการแบบเนี้ย มันจะไม่ถูกเหมือนเดิม
มันไม่ได้ถูก ถูกต้อง
ต้องทำใจนิดนึงนะอันนี้บอกได้เลยนะฮะ
ถูกต้อง ได้เลยบริษัทใหญ่ๆที่เขาประกาศว่าเป็น
อืม
net zero เนี่ยอย่าให้ผมเอ่ยชื่อในตลาดเนี่ยตอนนี้รู้เลยว่าเขาบอกเลยว่าเขายินดีที่จะจ่ายเพิ่มขึ้น สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคาเดิมที่เขาเคยใช้รถดีเซล
อืม อ่า
นะครับเพราะเขารู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกเราออกรถมาต้นทุน
ครับ
สี่ห้า เท่า
อืม
สูงขึ้น และจะมาชาร์จราคาเท่าเดิมหรือถูกกว่าเดิมเป็นไปไม่ได้
อืม แต่มันเป็นสิ่งที่ต้องแลกมาเพราะว่ามันเหมือนกับมีข้อบังคับมาจากต้นทางว่า
ถูกต้อง
คุณจะต้องใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมมันก็เลยไปที่ลูกค้าเราแล้วลูกค้าเราก็เลยมาหาเราแต่ในอย่างขณะเดียวกันเนี่ยทางบริษัทลีโอเองเนี่ยก็มีความตั้งใจอยู่แล้ว
ถูกต้อง อือฮึ ถูก ถูกต้อง
ผ่านหลายๆเรื่องที่พี่กิติวิทย์น่าจะพออธิบายได้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
เรื่องพวกนี้
อันนี้อันนี้จะเป็นเรื่องของ Green Logistics ซึ่งอย่างที่ผมเอ่อเมื่อกี้คุยกับ นอกรอบนะครับว่าเราเป็นผมเชื่อว่าเป็นบริษัทโลจิสติกส์คนไทยอันดับต้นๆนะครับที่ประกาศเลยบอกว่าเราจะทำเรื่องของ
อืม
Green Logistics แล้วก็เราจะเก็บเรื่องของ Carbon Statement ให้กับลูกค้านะครับอันนี้คือสิ่งที่เราพูดพูดมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
อืม
แล้วก็
ครับ
ในแผนธุรกิจของเราซึ่งปีปีนี้เราใช้แผนว่า FAST ยี่สิบสี่นะครับหนึ่งในตัว เอฟ เอ เอส ที นะครับ FAST เนี่ยตัว S ก็คือ Sustainability and Superb Business Model นะครับก็คือหมายความว่าเราก็จะทำเรื่องของ Sustainability เรื่องของ Green Logistics เข้ามาในแผนธุรกิจของเรา แล้วเราก็มีการ
อืม
train พนักงานของเราให้รู้เกี่ยวกับเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของความยั่งยืน การจะทำยังไงในองค์กรต่างๆ เพื่อให้มีความยั่งยืนต่อไปในอนาคตนะครับปีนี้เราเราเน้นเรื่องนี้เป็นพิเศษ
อืม อืมครับเดี๋ยวเราลองไปดูในส่วนอื่นๆบ้างนะครับอ่าไหนดูซิ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการขนส่งสินค้าทางรางนะครับ ซึ่ง
อืม
เราก็เริ่ม การขนส่งสินค้าทางรางจากจีนมาลาวมาไทยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขบวนแรก แล้วก็พอมาถึงประเทศไทยเรามีการขนส่งสินค้า จากสถานีรถไฟไปที่โรงงานลูกค้าโดยใช้รถ อี วี Trucks นะครับ แล้วก็มีการวัดหมดเลยว่าตั้งแต่ต้นทางมาถึงที่ประเทศไทย
อืม
เราลด carbon emission ไปได้เท่าไหร่
โอ้
นะครับ
ครับ จริงๆระบบรางเนี่ยนะถ้าจะให้ลงลึกๆเนี่ยต้นทุนเนี่ยมันจะลงมาได้เยอะพอสมควรมากกว่าการขนทางทางบก
ต้นทุนก็ลงนะครับ เพราะว่าขบวนหนึ่งขนได้
อืม
สามสิบถึงสี่สิบตู้นะครับ
ใช
เพราะฉะนั้น่ต้นทุนต่อหน่วยการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ลดลง แต่ที่สำคัญ carbon emission เนี่ยลดลงมากนะครับถ้าขนส่งทางอากาศเนี่ยเขาบอกว่าประมาณ
อืม
ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ขนส่งทางรถไฟ ศูนย์จุดสามห้า แต่ถ้าขนส่งทาง
อืม
ทางทางรถนะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แต่ถ้าเกิดขนส่งทางรถไฟ ศูนย์จุดศูนย์หก
อื้อฮือ
มันลดไป สี่ เท่าถึง สิบ เท่าเลย
เนาะ
นะครับ เพราะฉะนั้นการขนส่งทางรถไฟก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับการ
อืม
go green ได้เช่นกันเราแค่เปลี่ยนโหมดเท่านั้นเอง
เนาะไม่ใช่ เนาะไม่ใช่แค่เฉพาะขนขนคนนะขนของนี่ก็มองได้เหมือนกันนะฮะ
ได้เยอะนะครับผม
อันนี้คือเรื่องของตู้เห็นบอกว่ามีตู้ที่เป็นตู้แช่ด้วยใช่ไหมฮะอันนี้ตู้ธรรมดาเนาะ
ครับผมอ่าอันนี้จะเป็นตู้ควบคุมอุณหภูมินะครับ
โอ
ก็เหมือนกัน้การส่งสินค้าทุเรียนไปที่ประเทศจีนนะครับ เมื่อก่อนเขาใช้โหมดของการขนส่งสินค้าทางรถบรรทุกหรือทางเรือซะส่วนใหญ่
อืม
เราก็มา ส่งเสริมให้มีการขนส่งทางใช้รถไฟมากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้
อืม
เรื่องของการ ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลดน้อยลง
อืมนี่เป็นเรื่องของ
นะครับ
option นะถ้าหากว่ามีสินค้าที่มันจำเป็นต้องไปทางรางนี่แหละแต่ว่าเออลดอุณหภูมิได้ด้วย
ใช่ครับ อืมอืม ใช่ครับ
เห็นบอกว่าในเรื่องของทางบกก็ดีเรื่องของระบบรางก็ดีในเรื่องของ warehouse
อ่า warehouse ศูนย์กระจายสินค้า
หรือว่าคลังสินค้าคลังสินค้า เห็นบอกว่าก็ก็ go green ได้เหมือนกันยังไงฮะตรงนี้ฮะ
ได้ใช่ครับก็คือตอนนี้เรามีคลังสินค้าควบคุมอุณหภูมินะครับ ที่จะไว้เก็บไวน์โดยเฉพาะอยู่ที่ท่าเรือสาไทยตรงสมุทรปราการเนี่ย
อืม
เอ่อก็ต้องใช้ พลังความเย็นมหาศาลนะครับ ในอนาคตเราจะเปลี่ยนการใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ยเป็น solar rooftop นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะช่วยลด
อืม
การใช้พลังงานไฟฟ้า
อืม
ได้มหาศาล หรือแม้กระทั่งที่ Leo Self Storage สาขาพระรามสี่ของเราที่กำลังจะเปิดในเดือนหน้าเนี่ยตรงนั้นก็จะมีห้องที่เราเรียกว่าเป็น wine storage ไว้เก็บไวน์
อืม
ก็ใช้ไฟมหาศาล ตอนนี้เราก็ ตัดสินใจติดตั้ง solar rooftop แล้วกำลังคัดเลือกซัพพลายเออร์อยู่เพื่อทำให้ว่าที่ Self Storage สาขาพระรามสี่เนี่ยเราสามารถใช้พลังงานสะอาดจาก solar rooftop ได้ออฟฟิศเราช่วง
อื ม
สอง ปีที่ผ่านมาก็มีการเปลี่ยน มาใช้พลังงาน solar rooftop ไปแล้วทั้งสองตึกเหมือนกัน
ในภาพรวมของประเทศบริษัทโลจิสติกก็คงจะไม่ใช่มีแค่เรา
อือฮึ
คิดว่าถ้าทิศทาง direction เป็นแบบนี้ พี่เกียรติวิทย์คิดว่ามันจะส่งผลในภาพรวมยังไงบ้างฮะกับประเทศเรา
คือต้องต้องเรียนนะครับว่า ต้องบอกผู้ประกอบการทุกท่านว่าจริงๆเนี่ยลูกค้าต้องการเรา
อืม
อยากให้เราปรับตัวเราเอง แล้วผมเชื่อว่าเขาก็พร้อมที่จะเพิ่มเงินค่าบริการให้กับเราตามการลงทุนที่เราเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นผมอยากจะเชิญชวนผู้ประกอบการทุกคนคุยกับลูกค้าจริง ๆ ว่าเอ้ย
อืม
คุณต้องการอะไร เราสนองความต้องการของคุณได้ขนาดไหน
อืม
แล้วก็พบกันครึ่งทางและแน่นอนอย่างที่ผมบอก เขาไม่สามารถเปลี่ยนการขนส่งมาเป็น อี วี Truck ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเรามี carbon statement ให้เขาได้เนี่ย ลูกค้า happy แล้วครับ ผมยืนยันเพราะผมคุยกับลูกค้ามาหลายรายทุกคน happy แล้ว
ครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับบริษัทที่ทำเรื่องของการขนส่งเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดนะครับเขาคิดแล้วแล้วก็หลายๆเรื่องที่วันนี้เราคุยกันไปก็ได้ทำออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม
สำหรับท่านที่ อยากจะรู้นะครับว่าในเรื่องของ อี วี ผมสั้นๆอีกนิดเดียว อี วี Truck รถบรรทุก อี วี จะใช้ในช่วงไตรมาสที่
เอ่อสี่นี่ครับเราจะตั้งบริษัทเป็นเอ่อ
นะ
joint venture ขึ้นมาร่วมกับบริษัทเอ่ออีกบริษัทหนึ่งที่อยู่ในตลาดเหมือนกันแล้วก็มาทำธุรกิจนี้ร่วมกัน
อืม ครับ ครับเห็นไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมจะถามว่าเอ๊ะยังไม่เห็นมี
ครับผม
อี วี Truck หรือว่ารถบรรทุก อี วี วิ่งเลยแต่ว่าในไตรมาสสี่เดี๋ยวมีวิ่งเลยนะครับวันนี้ขอบคุณพี่เกตติวิทย์มากนะครับสำหรับเวลาครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เราพักสักครู่นะครับช่วงหน้าเรากลับมานะครับในเรื่องของการเตือนภัยอากาศนะครับ